สุขสบายดี บอกตอนค่ำๆ <laughs> นะพี่น้องเนาะเพราะว่าตั้งเวทีอยู่บ้านเพียกาโอเคเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบื้นก็สิได้เก็บไปบ้านหน้าหน้าแค่เนาะพี่น้องเนาะก็มืองานมือต่อมือพี่น้องคือว่านั่นแหละนี่ก็เพื่อสิเตรียมกันได้มาฮอดโอ้ยมือต่อมือเนาะพี่น้องเนาะงานก็เมื่อยคนว้อยก็หนักเนาะพี่น้องเนาะก็เลยว่าจะเอาภาพบรรยากาศอยู่เพียกาความพร้อมได้ทำได้แล้วมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเห็นใจคนว้อยเฮาโอ้พี่น้องเอ้ยอ่ะไปพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ในงานนะพี่น้องเนาะก็มีทั้งแม่ครัวเนาะพี่น้องอ่ะเก็บภาพไปเบิ่งภาพแม่ครัวให้ก่อนให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งซะก่อนค่อยเลาะมาข้างเวทีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ใจดีเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเด้พี่น้องมางานนี้พี่น้องเนาะปาดโถมาทางเจ้าภาพบ้านเพียกาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเลี้ยงเหลือเกลืออิ่มขนาดเนาะพี่น้องปาดโถนี่แหละมาเพิ่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำโอ้ยขอบใจแม่ครัวหลายๆเด้อสุผู้สุคนโดยทางวัดเพียกาเฮาเนาะอุดมสมบูรณ์เนาะมาเออเพิ่นโดยโดยโดยอ่ะเส้นแสบเส้นแสบ
ไปย่อได้ตอนแรง
ยั่งแหละ <laughs> เพิ่นสิย่ออีกตอนแรกเนาะโดยขอบคุณหลายๆให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนเด้อโดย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 เพิ่นโอ้ย
วิทย์ดีกว่ากันแน่
โดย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 เอ้ยให้ดีนิมิตดีนี่ครัวเนาะโดยพี่น้องโอ้ยมาเพิ่นก็มีน้ำจกน้ำใจเด้พี่น้องไอ้พี่ตอนหนุ่มแสงเดือนเนาะผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมาเพิ่นก็ข้าวปลาอาหารโอ้ยเพิ่นบ่ให้อึดบ่ให้หิวเนาะพี่น้องเนาะมาทางบ้านเพียกาเจ้าภาพใจดีขนาดพี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นก็มีผ้าขาวมาย่อมายืนป้าโธ่ที่ทางอ้ายน้องเฮาก็เร่งเขาขนาดพี่น้องเพื่อความม่วนของพี่ของน้องให้พี่น้องได้ม่วนเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลงได้สดชื่นกันอยู่ทางพี่ละบ้านเพียกานี่เวทีเรียบร้อยพี่น้องเราได้ถ่าพี่ถ่าน้องแล้วบัดนี้ตั้งโต๊ะตั้งๆแล้วแล้วก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องอยู่ทางนี้เนี่ย
อาบน้ำไปเด้อ
อ่านไผบ่อาบน้ำไผบ่อาบน้ำ
นี่นี่
คุณโอ้หมอนั่นบ่ก็จะบ่อาบน้ำมันหนาวพี่น้องบ่ตีละเขาบ่เอาชีวิตไปเสี่ยงฮะอาบอยู่บ่
ประหยัดน้ำน้ำแพง
พี่น้องเนาะฮะโพดเนาะโพดเอง นี่นะพี่น้อง อยู่ทางเพียกาพี่น้องโอ้ยมันก็มีพระเขามาย่อมมายืนสู้ผู้สู้คนป้าโถแซ่บหลายกับเขาเพิ่นเวทีเฮาก็เรียบร้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะมื้อแลงเนาะมื้อแลงถือว่าโอเคเด้อมื้อแลงนี่เนาะ อีไอ้น้องเฮาก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องทั้งขาเบิ่งนี่ ก็เตรียมจัด สู่พี่สู่น้อง ทางใดเด้บัดนี้เด้ ฮะ บ่เออจะน้อยจะน้อยจะน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็ อยู่ทางนี้ มาพี่น้องเอ้ยให้มาทางนี้ใกล้สิค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ นะพี่น้องเนาะก็ได้ประมาณเก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่น้องเนาะทำมานี่เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะขึ้นมาเทิงเวทีก็เรียบร้อยโอเคนะพี่น้องเนาะ เตรียมกับพี่กับน้องเลยล่ะเหลือแต่ตั้งกอง เนาะก็ตั้งชุดกอง ทางเวทีก็เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ ให้พี่น้องมาเล่นมาชมมามวนน้ำกันมื้อแลงพี่น้องเด้อทางเพียกาเด้อพี่น้องเด้อมาทางนี้เด้อ พี่น้อง <laughs> คือเป็นบื้นนี่ก็สิเป็นงานต่อเนาะพี่น้องเนาะก็บื้นนี่สิเฮาสิต่องานไปบ้านท่าแค่เออบ้านนาแค่เนาะพี่น้องบ้านนาแค่น้อยพุ่นล่ะ ก็เลยว่า ก็เลยว่า นะพี่น้องบริเวณขึ้นมาก็ นี่แหละเขามาทางนี้ก็สิพุ่นทางบ้านแกงปูนพี่น้องทางเบื้องนั้น เขามาน้องๆมาให้ข้ามขัวเพิ่นตอนนี้เพิ่นเฮ็ดบุญเอ้ยผ้าป่ามาทอดคือขัวคือว่าขัวนี่เพิ่นได้ คันสิว่าแล้วเพิ่นเพิ่นได้ให้มีคนออกทุนก่อนเนาะพี่น้องมาเฮ็ดขัวเนาะพี่น้องเนาะซอยกันแล้วก็ เป็นหนี้ขัวเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันวิทย์หนี้ขัวเพิ่นว่ามาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มาให้มาซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ขัวของเฮาให้ขัวบ้านคำเพียกาเนาะพี่น้องเนาะ มาบริจาคซอยกันเนาะพี่น้องให้มาบริจาคซอยกันเด้อพี่น้องเด้อทำบุญนำกันพอขัวนี่มันเป็นเออสะพานเขาเรียกว่าคันสิแล้วสะพานทองเที่ยวทองเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นกะไปเข้าไปในเมืองหาหมดหาหมอก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีขัวมันข้ามเซ่เด้อพี่น้องหน้าฝนนี่ห่วยดิว่าแม่นตัดขาดจากโลกภายนอกเลยเด้ คันมันบ่มีขัวข้ามเนาะพี่น้องเนาะให้มาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อทั้งบ้านพี่แหละบ้านเพียกาเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าตลอดไป
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ตามิหังประสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะอุ
บัดนี้ เอ่อ
ขอให้บังเกิดนะ
มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงก็
น้อยนะที่โม
คือว่าแหละ
อ่า
บุญ
นี่ก็
ผ้าป่าสามัคคีอยู่หัวครัวบ้านเพกาเนาะพี่น้องเนาะสร้างหารายได้
พระอาจารย์แขกเอ้ ย
หารายได้สร้างขัวเนาะเขาว่าน่ะสร้างแล้วนะพี่น้องนะแต่ว่า
น้อย อยู่ นะพระ
เฮาเอาสมทบทุนคือไป
เราเรียกเราง่ายก็บ่เป็น
ผู้ ที่เป็นทุนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาไปใส่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ใน
ให้มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อแลงอยู่เพกาพี่น้องนี่เวทีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
ไว้ในกระโดดพระอาจารย์
ก็มีหัวสังกะสีคือเฮาเห็นนั่นแหละพี่น้องคือเคยเห็นนี่แหละนี่
นะ
แล้วเฮาก็อ้อมปิดหมดคูทางปิดออกเข้าป้องเดียวออกป้องเดียวเข้าอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เขาอยู่ทางพูนทางทางเขามาพุ่นแหละ
ตา
ก็กันว่าง่ายกันทะเลาะวิวาทเนาะพี่น้องเนาะ
เข้ามา บุญ
กันทะเลาะวิวาทก็คือ
นะ
เขาออกป้องเดียว เขาป้องเดียวออกป้องเดียวคือออกบ่ได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาใส่ตะนางครบหมดอยู่นี่นะพี่น้องเนาะอยู่ตามนี่แหละคือเห็นนี่แหละพี่น้องนี่
ถือว่า
สิเป็นอันนี้คือเขาป้องเดียวออกป้องเดียวนะพี่น้องเนาะกันทะเลาะวิวาท
เอาไปซีไป
แต่ครับมีหัวสังกะสีนี่ก็บ่ค่อยมีทะเลาะวิวาทเด้พี่น้องเอ้ย
พูด
บ่ค่อยได้ทะเลาะวิวาทกันดอก เนาะพี่น้องว่าเฮาพาลงไปพุ่น
บ่แม่นได้ ภาพ
โอ้ยมาบ้านเพิ่น
ห่วยคืนเป็นบ่ได้
มีบอลฝากรถเรียบร้อยแม่นบ่ นะฟองฝากรถก็มีว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
ประตู
เจ้าภาพเพิ่นว่าบ่มีมีเด้อหมองฝากรถบ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านเนาะพี่น้องเนาะงวดก่อนนี่บ่มีหม่องฝากรถเนาะ <laughs> งวดนี้มีหม่องฝากรถเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย งวดก่อนก็มีหม่องฝากรถเรียบร้อย งวดนี้มีหม่องฝากรถเด้อพี่น้องเด้อมาโลดบ่ต้องย้านรถเสียเพิ่นว่า เนาะพี่น้องเนาะนี่
อยู่ที่สร้างเนาะ ด้วยอายุ
เรียบร้อยเนาะพี่น้อง
พลัง
ก็ คือว่านะพี่น้องอีหยังก็ให้มาเล่นน้ำกันมาเว้ามาจาที่โจอยู่ทางเบิ่งนี่แหละ มื้อแลงนี่หัวหน้าไส้เรียบร้อยบ่หัวหน้าไส้
เรียบร้อยเรียบร้อย
นั่นหัวหน้าไส้เรียบร้อยเลยเด้พี่น้องเอ้ยว่าซั่น
เอฟซีเพียกาดิ
นั่นไสล่ะเพิ่นมาแล้วบ่คือว่าเพิ่นสิมาจังได๋ว่าหั่นน่ะฮะ
ซีเพียกานะ
เพียกาเนาะ มาเด้อมาเด้อให้พี่ทั้งเพียกาทั้งแก้งกอกน้ำแล้วจำพ่อนพอแล้ว ทั้งแก้งกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แยกแยก
สะแยกโอ้ยหลายหม่องหลายบอนบ่ได้จำพ่อนเลยทั้งใดกะทั้งไก่ทั้งไก่กะให้มาเล่นน้ำกัน ให้มาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เพียกาเด้อเฮ้ เสียตู้บ่ อ๋อให้มาเล่นน้ำกันพี่ละอยู่ทั้งเพียกาพี่ละผู้กำลังสิติดป้าย
หน้าประตู
อ่านเห็นแล้วทักคนแน่เพิ่นว่านี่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 หัวหน้าสันนี่
หน้าประตู
หน้าประตูทักกันแน่ว่าสัน <laughs> มาเล่นน้ำกันก็ทักกันแน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้ก็ขอขอบใจไปทุกหม่องทุกบอล <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี้ ก็ขอขอบมกขอบใจไปทุกหม่องทุกบอลบ่ว่าฟังลาวฟังไทยผู้ที่กทมเนาะพี่น้องเนาะ
งามใด
และและผู้ที่อยู่ต่างประเทศกำลังมาอยู่ต่างประเทศกำลังมวนมาแรงมาม่วนนำกันพี่น้องอยู่เพียกาเนาะพี่น้องเนาะ มาน้ำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำกันมีหมองฝากรถเรียบร้อยมื้อนี้ ก็ให้พี่ให้พี่ให้น้องมาเล่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแรง อ่ะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุ
มีแสงสว่าง
ขสบายดี
เพราะว่าเฮาอยู่ในโลก